ดวงฤดีของพี่หนอ ถูกจอ ดวงทิ้งไป พี่ทวิน อาจารย์ดา ฝันถึง ยอดดวงใจ ยอดชีวิตรู้หรือไม่ ขอการดา ข้าวสายป่านเย็น ไม่เห็นหน้า โอ้ขวัญตา ที่สัญญา ที่ปรารถนา ดวงดี รักเธอเสมอ รักเธอเสมอ รักเธอเสมอ
ถ้าเธอเสมอ
รักเธอเสมอ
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 ขอบคุณมากค่ะ
ครับในฐานะอาจารย์เนี่ยเป็นหัวหน้าวงรักสุนทราภรณ์คันนายาวเนี่ยแล้วก็วางแผนจัดการควบคุมประเมินผลแล้วก็ปรับแผนเนี่ยได้ดีมากๆเลย จะไปงานไหนราคาแพงเท่าไหร่เนี่ยอาจารย์วางแผนจัดการควบคุมประเมินผลได้ดีมากเลยผมเลยมอบหัวใจน้อยๆสีขาวจากพวกเรานะครับ พอดีวันนี้ปีใหม่ด้วยครับ ครับวันนี้พอดีปีใหม่ด้วยขอให้อาจารย์ ดำเนินการอย่างนี้ตลอดไปเลย ตลอดทุกทั่วไปเลยครับ ถ้าไม่มีคนที่ว่ามาเป็น รักษาการก็ได้ครับขอบคุณมากครับ
อาจารย์คะ ไปเชียงใหม่เชิญคุณนิโรจน์ไปด้วยนะคะ
ค่ะไปเชียงใหม่จะ เชิญชวนคุณนิโรจน์ไปด้วยนะคะ
คือผมไปเนี่ยผมจะต้องกลับมาเร็วผมไปบ้านผม นะบ้านผมอยู่โน่นนะแฟนผมก็ไม่ไป ผมจะต้องกลับมาเร็วฮะผมก็ไปประมาณวันที่14ก็วันพ่อตัวอย่างแห่งชาติก็มีงานนะครับ คือผมเป็นกรรมการด้วยพ่อตัวอย่างแห่งชาตินะฮะอันนี้มอบให้อาจารย์เลยครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะโอ้โห
แล้วผมมอบหนังสือให้นี่ หนังสือ อยู่กับคนนะครับลองอ่านดูก็มีหลากหลาย
ได้หนังสือด้วยได้อันนี้ด้วยเป็นของขวัญปีใหม่นะคะ
หนังสืออีก 3 เล่ม ครับผม
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ ได้ร้องเพลงด้วยแล้วยังได้ของขวัญอีกนะเป็นใจสีขาวนะคะ ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ